ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟัง,ฟงธรรมจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโดเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยม ก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่เมื่อวันก่อนอาตมาได้บรรยายเรื่องของคุณของเวทนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสแสดงซึ่งก็เกี่ยวกับเวทนาของอสมาธิที่เกิดขึ้น,นเป็นเวทนาที่อยู่ในฌานนะไม่ทราบว่าญาติโยมฟังจบหรือเปล่านะอาตมาก็บรรยายให้ญาติโยมฟังไม่จบเมื่อวานนี้เวลาหมดไปก่อนโยม บางทีไม่รู้ว่าจะคงจะบางทีอาจจะไม่ได้ลาญาติโยมะนะเลยเวลาไปโยมต้องขออภัยด้วยแต่วันนี้โยมมาฟังต่อนะเดี๋ยวทวนให้โยมฟังตอนสุดท้ายที่อาตมาได้อ่านไปเมื่อวานเนี่ยเรื่องของเวทนาเวทนาที่อยู่ในจตุตัชฌานนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดนะโยมเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมด ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เราคิดซะว่าเราได้ฟังคําสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้อย่างนี้นะเราก็คิดว่าเออเป็นคําสอนของพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องละเอียดก็ขอให้เราคิดว่าเป็นการฟังเพื่อสังสมบารมีเอาแล้วกันนะฟังเพื่อสังสมบารมีเพราะว่าจะให้เราเข้าใจทุกอย่างทั้งหมดเลยในคําสอนของพระพุทธเจ้าก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่า ปัญญาของเราบารมีของเราสั่งสมมาอา,อาจจะไม่เท่ากันนะก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ยินได้ฟังเลยเดี๋ยวโยมฟังเวหาในจตุตฌานอีกรอบหนึ่งนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขและเพราะละและและละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมัตก่อนๆได้มีเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ในสมัยใดภิกษุบรรลุจตุตชาในสมัยนั้นย่อมไม่คิดเพื่อจะทำลายตนบ้างไม่คิดเพื่อจะทำลายผู้อื่นบ้างไม่คิดเพื่อทำลายทั้งสองบ้างในสมัยนั้นย่อมสวยเวทนาอันไม่มีความเบียดเบียนเลยทีเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวคุณแห่งเวทนาทั้งหลายว่ามีความไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณของเวทนาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในจตุตฌานข้อความจะแปลกกันกันกบเวทนาในตติยฌานตรงที่ว่า,อ,าอุเบกขาเนี่ยเยอเพราะว่าในตติยฌานท่านก็จะพูดถึงอุเบกขาอยู่เหมือนกัน ในเจตุตฌานก็จะพูดถึงอุเบกขาอุเบกขาในในตติยฌานนั้นไม่ใช่อุเบกขาเวทนานะเป็นอุเบกขาเพราะความวางเฉยของสติโยมเพราะว่าในตติยฌานที่อาตมาได้บรรยายค้างไว้ในวันก่อนเนี่ยคือในตติยฌานจะมีความสุขใจมีความสุขใจอยู่ มีความสุขใจพร้อมด้วยสติที่วางเป็นอุเบกขาแต่ว่าในจตุตชานนั้นจะไม่มีความสุขใจเลยมีแต่อุเบกขาเวทนาล้วนๆโยมอุเบกขาเวทนาล้วนๆคือการวางเฉยล้วน,วนเวทนาในจตุตชานนี้ก็เป็นเวทนาที่ไม่เบียดเบียนตนแล้วก็ผู้อื่นจึงถือว่าเป็นคุณของเวทนาอย่างหนึ่งเพราะเวทนาเหล่านี้ ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเองหรือเบียดเบียนทั้งผู้อื่นเบียดเบียนทั้งตนเองนะญาติโย,ยมได้ฟังมาก็คล้ายๆกับเมื่อวานที่อาตมาได้บรรยายไปอันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นโทษของเวทนาทั้งหลายคุณของเวทนายาติโยมก็ได้ฟังมาทั้งหมดแล้วนะเวทนาที่อยู่ในฌาน ทุกระดับเดยตั้งแต่ปฐมฌานทาาตุติยฌานตติยฌานแล้วก็เจตุติฌานอันนั้นเป็นคุณของเวทนาเพราะไม่มีความคิดเบียดเบียนอีนี้มาดูโทษของเวทนายมดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อที่เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปวนเป็นธรรมดานี้เป็นโทษของเวทนาทั้งหลายตกลงโทษของเวทนาก็คือความไม่เที่ยงของมันนั่นเองโยม ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นทุกข์ก็คือว่าความตั้งอยู่ไม่ได้ความทนอยู่ไม่ได้ความแตกสลายความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนอันนี้เรียกว่าเป็นความทุกข์ทุกข์เพราะไม่เที่ยงนั่นแหละทำไมจึงไม่เที่ยงเพราะมันเป็นทุกข์เราอาจจะมองในลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะตกลงว่าความไม่เที่ยงความเกิดดับของเวทนา เป็นโทษของเวทนาดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลายการกําจัดการละฉันทราคะในเวทนาทั้งหลายเสียได้นี้เป็นการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายอันนี้ก็ค,คล้ายๆกับการถ่ายถอนรูปนะการไม่ทําความยินดีในรูปไม่อะไรในรูป ไม่มีฉันทราคะในรูปก็คล้ายๆกันโยมว่าแม้เวทนาก็ไม่ยินดีในเวทนาไม่อาลัยในเวทนาไม่มีอุปาทานในเวทนาการละความยินดีการละฉันทราคะและอุปาทานความยึดมั่นในเวทนาเสียได้อันนี้ชื่อเรียกว่าการถ่ายถอนเวทนานะการกำหนดรู้เวทนายมดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมพวกใดพวกหนึ่ง ไม่รู้ชัดคุณของเวทนาทั้งหลายโดยโดยเป็นคุณโทษของเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นโทษและการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นการถ่ายถอนอย่างที่กล่าวมานี้ตามความเป็นจริงพวกเหล่านั้นหรือจากรอบรู้เวทนาทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจากชักชุหรือว่าจากชักจูงผู้อื่นเพื่อเป็นอย่างที่ ผู้ปฏิบัติแล้วจักรอบรู้เวทนาทั้งหลายได้ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณนะหรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดคุณของเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นคุณโทษของเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นโทษและและละอเข้าไป และการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นการถ่ายถอนอย่างที่กล่าวมานี้ตามความเป็นจริงพวกเหล่านั้นแหละจักรอบรู้เวทนาทั้งหลายด้วยตนเองได้หรือจักชักจูงผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างที่ผู้ปฏิบัติแล้วจักรอบรู้เวทนาทั้งหลายได้ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ข้อความก็คล้ายๆกันกับในการกำหนดรู้รูป ที่ย่าหยมได้ฟังไปในวันก่อนนะตรงนี้ถ้าหากว่าตัวเองยังไม่รู้จริงในเรื่องของเวทนาเนี่ยจะไปสอนคนอื่นให้รู้จริงตามมันก็เป็นไปไม่ได้ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้เลยนอกจากว่าตัวเองจะต้องรู้จริงในเรื่องของเวทนาต่างๆตัวเองจริงจะไปสอนคนอื่นให้รู้ตามด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุนั้นมีใจชื่นชมยินดีพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแลมหาทุกขขักขันธสูตรที่สามก็จบโยมถือว่าโยมฟังมาหลายวันมากพอสมควรนะโยมเรื่องของโทษของกามโยมในโทษของกามนี้โยมฟังมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยท่านจะแบ่งออกเป็นอยู่ สกลุ่มนะโยมนะคือกลุ่มของกามคุณ5อันนี้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏภะกลุ่มที่สคือกลุ่มของรูปขันแล้วก็กลุ่มที่สก็คือเวทนาขันโยมเหล่านี้เป็นกามทั้งนั้นเลยนะแล้วโทษเป็นอย่างไรคุณเป็นอย่างไรญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟังมาโดยตลอดก็คงจะพอรู้แล้วก็เข้าใจเดี๋ยวตรงนี้อาตมาอา่านอัตถกถาให้ยาโยมฟัง ตรงนี้เล็กน้อยนะคงไม่อ่านทั้งหมดเพราะว่าข้อความจะเยอะมากแล้วก็โดยมากก็เป็นการบรรยายสับเป็นเป็นการบรรยายสับที่ญาโยมได้ฟังไปแล้วที่จะมาประมวลมาบรรยายนะเกี่ยวกับเรื่องที่เข้าใจง่ายอยู่แล้วอาตมาจะเอาเฉพาะตรงนี้ที่ญาโยมอาจจะยังไม่เข้าใจที่บอกว่าการกําจัดฉันทราคะในกามกุลหก็ดีในรูป,ปรขันธ์ก็ดีหรือว่าในเวทนาก็ดีเนี่ย คือ,อการละฉันทราคะคือนิพานนิพานไม่มีฉันทราคะในกามกุลหา้าในรูปแล้วก็ในเวทนาจึงอยู่ฉันทราคะในกามทั้งหลายย่อมถูกขจัดและถูกละได้เพราะอาศัยนิพานเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ากําจัดฉันทราคะการละชันทราคะคือนิพานอันนี้หมายเอา และโดยสมุิเฉทประหารโยมหรือว่านิสรณะโยมการสลัดออกอย่างไม่มีเหลือนะนิสรณะ,ะเนี่ยหมดความยินดีอะไรเลยหมายถึงพระนิพพานเพราะว่าการสลัดออกนั้นจะมีอยูอ่ตั้งห้าระดับนนโยมนะเรียกว่าความบริสุทธิ์เนี่ย ความบริสุทธิ์หรือการไม่มีอุปาทานการไม่ไม่มีความยินดีการไม่มีความอาลัยในรูปในกรรมมคุห้าก็ดีในรูปก็ดีในเวทนาก็ดีจะมีอยู่ถึงห้าระดับนะซึ่งท่านจะใช้คำว่าวิมุตย์โยมวิมุตไปว่าควาวมหลุดพ้นเนี่ยนะโยมความหลุดพ้นจาก อลัยหลุดพ้นจากฉันทาคะหลุดพ้นจากความยินดีหลุดพ้นจากอุปาทานเนี่ยจะมีอยู่5ระดับท่านใช้คําว่ 1, าบิมุติโยมคือหนึ่งตะทังคะบิมุตสองวิคัมพนะบิมุตสามสมุดเฉทาบิมุตสี่ปฏิปสัสสธิบิมุติแล้วก็5นิสรณะณบิมุตติมุติแปลว่าความหลุดพ้นโยมตัทังคะบิมุติก็ เป็นความหลุดพ้นการสลัดออกจากกามเหล่านี้เป็นขณะขณะไปหมายถึงวิปัสนาในเบื้องต้นอันเป็นโลกิยะนายโยมนะแล้วก็วิคัมปนะวิมุตตเนี่ยหลุดพ้นด้วยการข่มไว้หมายถึงฌานทั้งหลายโยมฌานทั้งหลายนั้นจะข่มไว้ซึ่งความยินดีความอาลัยอุปทานในกามทั้งหลายเนี่ยในกามก็ดีในรูปก็ดีในเวทนาก็ดีเนี่ย เรียกว่าวิกขบัญญนะวิมุตต์คือหลุดพ้นเพราะการข่มไว้ต่อมา3ก็สมุเทเฉทวิมุตย,ยมสมุเทเฉทวิมุตต์หมายถึงการประหารโดยเด็ดขาดประหารโดยเด็ดขาดขณะเดียวหมายถึงมรรคจิตนะมรรคจิตจะประหารความยินดีความพอใจความอาลัยฉันทราคะในในการมคุณห้าในรูป,ปรขันแลวก็ในเ,เวทนาขัน เรียวว่าในขันห้าทั้งปวงนั่นแหละโยมเรียวว่าสมุเทเฉทวิมุตต์ต่อมาสี่ก็ปฏิปสัสสธิวิมุตต์หมายถึงผลจิตผลจิตก็คือจิตของพระอริยบุคคลแล้วก็สุดท้ายโยมคือนิสรณวิมุตตินี่โยมนิสรนิสรณวิมุตต์หมายถึงพระนิพพานเลยโยมคือหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงคือพระนิพพาน ดังนั้นที่พระองค์ทรงตัดเอาไว้ในพระบาลีที่ญาโยมได้ฟังมาว่า,าความกําหนด,ดรู้รูปก็ดีกามกุลห้าก็ดีหรือเวทนาก็ดีเนี่ยก็คือว่าการละฉันทราคะในอารมณ์เหล่านั้นในกามเหล่านั้นทีน,นี้ท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าการกําจัดฉันทราคะและ การกำจัดฉันทราคะการละฉันทราคะคือพระนิพพานบทว่าสามังวากาเมปริชานิสันติความว่าพวกนั้นนะหรือจักรอบรู้กามทั้งหลายด้วยตนเองด้วยปริญญา3อ๋ออันนี้ท่านพูดถึงพวกเดรธีนะพวกเดรธีเนี่ยนะจะไม่รู้ข้อปฏิบัติคือการเจริญนิพพนา ในอารมณ์เหล่านั้นด้วยปริญญาสามคือยาตาปริญญาตีระปริญญาและก็ปะหานปริญญาอันได้แก่การเจริญนิปัสนานั่นเองโยมการเจริญนิปัสนาเพื่อให้บรรลุเข้าถึงพระนิพพานเมื่อมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วพระนิพพานก็จะกำจัดฉันทราคะในกามกุลห้าในรูปขัน์และก็ในเวทนาขันตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดนะอาตมาจะไม่ขอแสดงรายละเอียดโยม เพียงแค่อ่านให้โยมฟังอพอเป็นตัวอย่างว่าท่านขยายความว่าการกําจัดฉันทาคะกําจัดด้วยลักษณะอย่างไรเพราะว่าตรงนี้อาตมายังไม่มีจุดประสงค์ที่จะบรรยายเรื่องของวิปัสสนาโดยละเอียดนะโยมเพียงแค่คือเจนาต้องการให้โยมได้ฟังเรื่องโทษของกามโทษของกามซึ่ง อยู่ในช่วงที่อาตมาบรรยายอาทีนวกถาอยู่คือว่าอาทีนวกถาเนี่ยวันที่โทษของกามว่ากามมีโทษอย่างไรนะอาตมามีเจตนาตรงนี้นะสำหรับเรื่องโทษของกามที่อาตมาได้นํามาบรรยายให้ญาติโยมฟังเป็นสูตรแรกในอาทีินวกถาเนี่ยมหาทุกขกขักันธสูตรโยม ในมัชฌิมนิกายมุรปัานาฏเนี่ยญาติโย,ยมก็คงจะติดตามรับฟังมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นสูตรนะคงจะพอจำเขาโครงเนื้อเรื่องในพระสูตรสูตรนี้ได้ว่า,าโทษของกามนั้นมีมากมายอย่างไรนะคุณมีนิดเดียวใช่ไหมโยมคุณของคุณของกาม,มีนิดเดียวนะ คุณของกามมีอะไรบ้างที่ที่โยมฟังมาในตอนต้นนะนะคุณของกลามเนี่ยก็คือความน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจน่ารักนะของรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยแล้วก็สัมผัสที่อ่อนนุ่มที่จะพึงรู้แจ้งรู้กายอันนี้เป็นคุณของกลามที่ญาโยมได้ฟังมาในตอนวันแรกๆนะอันนี้ต่อมา โทษของกามที่โยมได้ฟังมาเนี่ยในข้อที่หนึ่งาจมาตวนให้โยมนะโทษของกามคือเมื่อบุคคลมีความยินดีติดอกติดใจในกามคุณหาเหล่านั้นแล้วก็จะต้องทำงานโยมการทำงานทุกสาขาอาชีพนะจะเป็นงานหนักงานเบาอะไรก็แล้วแต่โยม การงานนั้นก็จะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะการงานการประกอบอาชีพที่จะต้องตากแดดตากลมตากฝนตากตามต่อความหิวโหยยุงแดดยุงลมแดดอะไรต่างๆเนี่ยตัวเองก็ต้องได้รับความทุกข์เพราะการทำงานหาเงินเพื่อที่จะเอามาซื้อกามเพื่อที่จะได้กามมาบริโภคโดยมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขา ทำให้บุคคลพูดยินดีติดอกติดใจในกามนั้นก็จะต้องขวัญขวายรับผิดชอบในการทํางานซึ่งการทํางานก็ถือว่าเป็นการบริหารที่มีความทุกข์แอบแฝงอยู่ในการทํางานนั้นเขาจะต้องทุกข์เพราะการทํางานทําไมเขาจึงต้องทุกข์เพราะเขามีความยินดีติดอกติดใจในกาเนี่อันนี้ก็เป็นโทษของกามเป็นเป็นความทุกข์ที่ได้รับเป็น คือได้รับความทุกข์เพราะการมเป็นเหตุในข้อที่หนึ่งที่ญาโยมได้ฟังไปในตอนต้นๆน,นู้นนะส่วนทุกข์ข้อที่สองก็คือว่าเมื่อลำบากตรากตรำในการทำงานแล้วเนี่ยไม่ได้ค่าจ้างญาโยมไม่ได้ค่าจ้างไม่ได้เงินที่จะมาซื้อกามแต่ยังก็ต้องทุกข์รนะำพันตีอกคร่ำครวญเสียอ,อกเสียใจว่าเราทำงาน ตั้งนานเหนื่อยยากขนาดนี้ยังไม่ได้ค่าจ้างอันนี้ก็เป็นโทษที่เกิดขึ้นเพราะความยินดีในกรามนะข้อที่สนะข้อที่สนี้ท่านบอกว่าเมื่อทำงานแล้วได้เงินมาแล้วได้กรามมาแล้วก็จะต้องมาภาว้าพะวงละแวดระวังในการดูแลรักษากรามเหล่านี้ให้อยู่กับตัวเองนะห่วงพะวงว่าพระราชาจะ ดิบเอาไปหรือเปล่าโจรจะปล้นหรือเปล่าไฟจะไหม้หรือเปล่าน้ําท่วมหรือเปล่าทายาตอป,ปรีลูกชั่วจะผลานหรือเปล่าเนี่ยก็มาอ่าเป็นทุกข์เป็นห่วงเรื่องของการรักษากามที่หามาได้แล้วอันนี้ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งของกามบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะฮะแต่พระองค์ทรงมองเห็นอย่างละเอียดเลยว่าแม้ความห่วงความพะวงในการรักษานี้ ก็เป็นโทษของกาเหมือนกันต่อมาข้อต่อมาโนะยมข้อที่4นี่ก็การทะเลาะกันของกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรบิดามารดาหรือว่าเพื่อนกับเพื่อนพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวนี่ก็ทะเลาะกันเพราะกานะตบตีกันทะเลาะทะเลาะกันเพราะกามอันนี้ก็เป็นโทษของกามอีกข้อหนึ่งเหมือนกัน ตมาโทษของกามอีกข้อหนึ่งก็คือว่า,าสงครามโยมนะการเข้าสู่สงครามประหัตประหารทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะแย่งกามกันเพื่อแย่งกามกันกามก็คือลาบยศเสริญสุขนั่นแหละบริวารเนี่ยอย่างทุกวันนี้หรือว่าอดีตที่เคยเป็นมาปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่หรืออนาคตที่จะเป็น เกี่ยวกับสงครามเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะการแย่งกามกันแล้วก็ต่อมาก็ต้องถูกทำลายตัดทิศะที่กำแพงที่ยาโยมฟังมานะคือเมื่อน,นักรบเข้าไปสู่สนามรบแล้วก็ย่อมถูกทรมานจากฝ่ายตรงข้ามมีหอกบ้างปืนบ้างและเบิดบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะถูกตัดทิศะบ้างที่เขาต้องไปเป็นนักรบก็เพราะ กามเป็นเหตุการเป็นต้นเขาแล้วก็ข้อสุดท้ายท่านก็บอกว่าข้อที่7โยมไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะข้อที่7ต้องถูกลงโทษจากพระราชาเพราะการทําผิดกฎหมายบ้านเมืองโดยอาศัยการบางคนทําผิดกฎหมายบ้านเมืองเพราะอาศัยกามก็ถูกพระราชาลงโทษด,ด้วยกรรมกรที่ญาโยมได้ฟังมานะมีการปากลาหูเป็นต้นขอดสังหรือว่า เคี่ยวหม้อเคี่ยวข้าวต้มเป็นต้นเนี่ยโยมได้ฟังมาแล้วแล้วก็ข้อสุดท้ายคือต้องทําทุจริตทางกายวาจาใจโดยอาศัยกามโยมเมื่อทําทุจริตด้วยกายวาจาใจเพราะปรารบกรมอาศัยกรมตัวเองก็ต้องตายไปเกิดในอบายทุกขติวิธีบาสนรกอันนี้ก็เป็นโทษของกามมีอยู่8ข้อนะที่โยมได้ฟังมาตั้งแต่วันแรกๆโยมอาตมาก็สรุปให้โยมฟังในวันนี้ ในสูตรนี้โยมว่าด้วยโทษของกามีมากมายโยมแต่คุณของกามีเล็กน้อยนะฮะและโยมฟังแล้วก็พิจรารณากันแล้วกันว่ามีโทษดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้หรือไม่อย่างไรนะเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะโยมจาคงจะจบสูตรนี้ไว้ไเพียงเท่านี้เดี๋ยวโยมติดตามรับฟังสูตรอื่นสูตรใหม่ในวันต่อไปนะวันนี้ธรรมะพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาตโยมผู้ฟังไปก่อนขออุยพรอวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร